ขอต้อนรับทุกคนสู่เซิร์ฟใหม่ของ สาวๆ polygon นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์บ้านของลูเซียก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาทรัพยากรเพิ่มเติมเพราะตอนนี้เรามีแค่บ้านโอ้ยลืมพาทัวร์ผมเปิดประตูออกจากบ้าน <laughs> มาพาดูห้องนอนก่อนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของตัวบ้านนะคะก็จะมีน้องแมวน้องแมวเต็มไปหมดอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องคลังแสง มีห้อง enchant แล้วก็ มีนู่นนี่นั่นไว้เก็บนะคะแล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นส่วนของที่ใช้ได้ง่ายก็จะมี กล่องเก็บอาวุธกล่องเก็บของทำฟาร์มว่าไปแล้วก็พวกชุดเกราะพวกโล่อะไรอย่างนี้นะคะตัวบ้านก็จะเป็นมีระเบียงด้วยแล้วก็มีสระว่ายน้ำออนเซ็นนี่ เป็นไงร้อนละอุมากเลยแม่ น้องก็คือนั่งรอแล้วอะนุชอยากทำอะไรก็ทำไปเลย เอ้า ตะกี้ลูเซีย <laughs> ลูเซียวางท่อนไม้เหรอบ้าเอ้ยคนเราอะไรจะมึนได้ขนาดนั้น โอเคถึงบ้านแล้ว ผูกออสการ์ไว้แถวหน้าบ้านก่อนแล้วกัน นั่นน่ะอ๋อ เริ่มแล้วไปแล้วไปแล้วกลับมาก่อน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 กลับมากลับมากลับมา ไอ้ตูดออสการ์เดี๋ยวเอาออสการ์ไปจอดในที่ที่ควรดีกว่าเนาะ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันตากฝน เดี๋ยวโดนหาว่าทรมานสัตว์นะคะมาออสการ์เดินมา เดี๋ยวเดินเดินไม่ใช่โอ้โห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 ออสการ์เดอะสไลด์ มาแล้ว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 มาโดนแล้วเอ้ยนี่ลงไปเลย โดน โอ้โหตะกี้เฉียดหน้าไป อ่ะแล้วแล้วแต่เดี๋ยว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  โอ้สองตัวสองตัวผมไม่สู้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 ครับไม่เอา ลูเซียจะลองดูว่าถ้าลูเซียดื้อแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆ จะใช้จนมันแตกคามือได้ไหมนะคะ ขอลองดูหน่อย เป็นการทดลองครั้งยิ่งใหญ่ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมันควรจะพังตั้งนานแล้วนะยังไม่พังอีกเหรอ ทำไมอ่ะ เหมือนว่า มอดนี้มันจะแฮกนะคะ ถ้าเราไม่หยุดขุดเหมือนว่ามันจะขุดได้เรื่อยๆโอ้
Nice.
อ้าว ทำไมถึงมี pickaxe สองอันน่ะ อ้าวทฤษฎีเราผิดเหรอทำไมเรามี pickaxe สองอันน่ะ เอ๊ะหรือว่าลูเซียเขามาสองอันกล่องครับเมะแล้วก็อันนี้เมะ แม่ลงไป เมะ
แม่ลงไป แม่
เดี๋ยวเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเดี๋ยวแวบจุ๊บเอาออสการ์เข้ากรงแล้วก็ ผูกออสการ์ไว้ถึงจะรู้ว่าออสการ์เป็นเด็กดีมากๆไม่เหมือนใครบางคนหรอกเนาะ ไม่เหมือนใครบางคนเนาะออสการ์เป็นเด็กดีไม่เหมือนตัวที่ยืนอยู่ข้างๆที่เออาก็บินไปไหนก็ไม่รู้เนาะใช่ไหม
Warning Super Loud All Headphone User RIP.
เขายังไม่ไปอ่ะ เขายังไม่ไป โดนแน่ไอ้ตูดบังอาจ เอาปืนมายิงฉันคนนี้แกโดนแน่ แล้วอยู่บนบ้าน เอาละค่ะตามหาโจรนะคะตอนนี้ไม่ได้ปิดไลฟ์เจอแล้วไอ้ตูด
お前はもう死んでいる。
เรียบร้อยแค่นี้ชำระ